สวัสดีค่ะว c ลคัมทูเซจนะคะทุกคนคลิปนี้พิเศษมากเพราะว่ามีแขกรับเชิญอีกแล้วจ้าน้องอลันจากบัสค่ะสวัสดีครับเป็นแก้วเป็นแสงมาก <c oughs> อ๋อ่ามากๆวันนี้มาหาพี่ต้องการให้พี่ช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้างจา้า เรื่องดูแลสุขภาพครับคือก็ติดตามพี่เวมาประมาณหนึ่งแล้วก็คนรอบตัวอันก็รู้จักความโด่งดังของคลิปพี่เวมันบอกว่าไปอยู่ทั่วเมืองไทยครับแล้วก็คือแบบทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเพื่อนๆในมหาลัยหรือว่าครูสอนเต้นอรันหรือว่าพี่ๆในบริษัทเขาก็ผ่านพี่มาหมดแล้วผ่านผ่านพี่เวมาหมดแล้วเหลือเหลืออรันที่ยังไม่กล้าไม่เห็นว่าน้องเป็นลีดเดอร์ของวงด้วยเป็นพี่ใหญ่ของวงด้วยวันนี้คือเรามาถึงเชชแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดคลิปวอร์กเอาให้ต้องการเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษไหมคะวันนี้คือถ้า มาเจอพี่เบฟทั้งทีผมว่าก็ต้องแบบต้องเล็กเดย์แล้วแหะต้องเล็กเดย์ปกติเล่นเล็กเดย,ย์ไหมไม่เลยคูอสกเลยสก,ปสกิปเล็กเดย์ตลอดครับผมเดี๋ยวนี้พี่จัดให้แบบช่ำ สิบห้านาทีไม่ถึง15นาทีด้วยทุกคนน้อยมากมากนะคะสั้นแต่ว่าทุกคนรู้ว่าช่องนี้ถ้าคลิปสั้นปุ๊บแปลว่าเข้มข้นมากๆแน่แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้จะแบบออกกําลังกายปกตินะเดี๋ยวเราจะเอามาเข้าบีทกับเพลงของอลันด้วยใช่นกัก็อยากให้สองเพลงใหม่ของอลัในอัลบั้มสองไปสู่ทุกๆคนในหมู่คนที่รักสุขภาพครับผมก็ฝากทีเด็ดเลยเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้พอฟังเพลงปุ๊บจะรู้สึกไม่เหมือนเดิม จะรู้สึกปวดขาก็โอเคมาวันนี้เตรียมกันก่อนพอเสร็จป right> ุ๊บไปบอกน้องๆนะว่ามันไม่ยากมันไม่ยากนะแล้วก็ให้มาลองแล้วก็ให้มาลองโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะครับผม let's go มาเดี๋ยวจะเริ่มจาก exercise ก่อนเนาะเราค่อยเข้าเพลงนะคะอันนี้พี่ขอ squat ปกติเลยขอลงชันลง2จังหวะขึ้น2จังหวะเนาะ30วินาทีเตรียมตัวค่ะสามแล้วไปลงสจังหวะลงแล้วขึ้น ดีลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกพยายามเปิดเขาออกเอาไว้ตลอดแล้วเกรงหน้าท้องเอาไว้ด้วยอัปเปอร์บอดี้ขอผ่อนคลายสบายๆเครึ่งทางแล้วค่ะอันนี้ท้าแรกนะลงช้าแล้วขึ้นดีค่ะลงแลง้วขึ้นพยายามกดฝ่าเท้าสองข้างลงแมตแน่นๆเลยเปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยเข่าไปทางเดียวกับปลายเท้านะคะหนึ่ทีสุดท้ายขึ้นมาทีนี้ขอสองพาลง หลงขึ้นมาพักเกรงท้องเกรงก้นหลงหนึ่งสองขึ้นได้พักไปหลงหลงขึ้นดีหลงหลงขึ้นน้องสดใสมากทุกคนหลงหลงขึ้นอะไรใหม่ๆหม่เหรออะไรใหม่ๆ่จริงๆอันนี้แค่เริ่มต้นหลงหลงขึ้นหนึ่งทีสุดท้ายค่ะทีนี้ขอเพิ่มเป็นสามพาวส์นะเราไปค่ะหลงหนึ่ง สอสขึ้นมาแล้วลงใหม่ตอนลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกแล้วลงเพาส์ p พาส์ p พาส์ส and up ดีค่ะเวลาพาสพ์พยายามเปิดเขาเอาไว้ตลอดไม่ให้มันหุบเข้ามาดีมากครึ่งสั่งลงลง and up ลงลงลงเราขึ้นไม่ก้อนหายใจนะลงลงหายใจออกขึ้นมาหนึ่งทีสุดท้ายทีนี้ขอลงไปยอดแล้วโฮไว้ โฮไวโฮไวก่อนพยายามเปิดเข่าเอาไว้เกรงหน้าท้องไปกดหัวไหล่ลงสามสอและอย่าพึ่งขึ้น Keep Housing ไป down down สิว,ว,วินาทีสุดท้ายทีนี้ขอท่าสุดท้ายนะคะจะเป็น Burpee แบบไม่เต็มเราวางมือลงไปพุ่งขาไปด้านหลังเป็นแพล้งกระโดดเท้ากลับมาลุกขึ้นมายืนนะคะ3ามสอแล้วไปวางมือขาขวาง แลงขึ้นยืนเก่งมากลงหายใจเข้าขึ้นมายืนหายใจออกเยอะมากมาหลบแอนแผลอ up ขึ้นหล p แ a ลง,ลงขึ้นครื่งทางคออีกสี่ที up ดีค่ะลงหายใจเข้าขึ้นมาหายใจออกสองทีสุดท้ายหนึ่งทีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวหายใจก่อนอ เยี่ยมากอันนี้คือเอ็กซ์ไซส์ของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอาท่าทั้งหมดมาทำคอมโบกันเนาะเดี๋ยวจะเข้ากับเพลงแล้วเพลงนี้ชื่อว่า Boss in the Building ครับโอเคลงสองจแบบังหวะขึ้นสองจแบบังหวะ slow tempo นะคะไปทีละท่านะเนาะพร้อมกันเปิดเพลงใช่ไป้ค่ะลงหนึ่ง up up ไอ้นมนต้องแบบคุนๆเพลงเพลินเพลิน ปกติแบบว่าฟังเพลงนี้ก็มีแค่เต้นอันนี้ใหม่ไหมอันนี้แบบใหม่เพาสองทีหลบหลบแล้วขึ้นเยอะมากเพาสเพาอัพน้องตั้งใจมากทุกคนอีกหนึ่งทีทีนี้สามเพาส์มาแล้วเพาสามทีไปหลบหลบหลบแล้วขึ้นนี่ค่ะหลบหลบหลบแล้วขึ้นหลบหลบหลบขึ้นหนึ่งทีสุดท้าย ลงไปอีกทีหนึ่งแล้วคลิปเผาซิงดาวน์ดาวน์เผาเผากล้ามเนื้อมัดเล็กขยี้ต้นขาขยี้ก้นเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวไปเบิร์ตนะปี๊ขึ้นมาสควอซสองทีง up, down, up. ะนะสามสองหนึ่งไปฮึ๊บเขึ้นมาสควอซสองทีลงอัพดาวน์อัพอีกสามเซตแล้วขึ้นมาสควอซลงขึ้นลงขึ้นไปวางมือแล่ว ขึ้นลงขึ้นลงขข้นเนื่องทีสุดท้ายล้สาสปอตสองทีเก่งมากเซ็ตทีสองไปหลงชา้าไปขึ้หลังจากนี้เพลงนี้จะรู้สึกไม่เหมือนเดิมหลง แล้วขึ้นสองเพาส์ไปจัดดับ up พ,พักลงลงขึ้นขาร้อนมากเลยอ่ะร้อนขาร้นเหรอขาร้อนมาก <laughs> จากครึ้นเ้าแล้วค่ะสามเพาสไปหนึ่งสองส and up หนึ่งสขึ้นหนึสองสขึ้น keep p o u s i n g มาแล้วนะคะขึ้นมาก่อนไป keep p o u s i n g ข่าวดีค่ะพี่เบยดูชิวมากข่าวดีคือมันจะนานกว่าท่อนแรกเครื่องชาร์จไปช่ไม่ได้นะเพลงน้องเองนะเตรียม <c oughs> ตัวเบอร์ปีสามสองหนึ่งปลายวางลึกสี่เซ็ตเหมือนดอมคอสสองทีอัพหลบอัพวางมือค่ะไปขึ้น ยืนแล้วหยียอ๋อสองทีไหมจากคลายขึ้นยืนหลบข,ขึ้นหลบขึ้นดังทีสุดท้ายสุดท้ายของเซตนี้อีกเซตนึงครับรอบสุดท้ายลงชาร์จดาวน์หายใจด้วยนะทุกคนสองทีไหมอ๋อหลบ อัพสองเพาสไปหนึ่งสองขึ้นลงลงขึ้นสองเซตไปค่ะลงลงขึ้นหนึ่งีสามเพาสไปดั w n d o ด n down up d ด w n d o w อ d o ์อ up สู้ๆทำได้ทำได้หนึ่งทีหนึ่งทีคีเพาส์เซงไปเอาลง หล่นพลชูติวัดคิวจินะันหลังทำค่า้นี้ด้วยนะหล่มหลมเพลนช้างค่ะไ่หลมหลอมอู้เฮ้ยไปโอร์ปีนะคะสามสองวางมือค่ะจับเพลงขึ้นยืนสควอตหลอมอัพดับ อัพสามเซตสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆสควอชสองจีสองจีมาฮึบ and up ลงขึ้นหนึ่งทีสุดท้ายแันและขึ้นมาฮหายใจคะ่ะไปสู่เอ็กซ์ซอร์ทายสองของเราเนาะอันนี้จะเป็น <laughs> backward lunge ขอถอยขวาอย่างเดียวก่อนเนาะแล้วถอยแล้วกลับมาแบบนี้นะคะต่อด้วยพาวซิ่งแล้วเป็นนีดริดขึ้นมาและนีดพาวซิ่งอันนี้เราจะได้หน้าท้องด้วยนะโซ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 มาถอยขวาไปลงเราขึ้นเยี่ยมมากลงเราขึ้นถ่ายน้ำหนักไปตรงกลางระหว่างขาสองข้างแล้วถ่ายกลับมาที่ขาหน้าเกรงหน้าท้องลงเราขึ้นเยี่ยมค่ะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเหมือนเดิมหนึ่งทีสุดท้ายขึ้นมาทีนี้ขอย่อแล้วโฮไวแล้วเ้าสไปลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงหนึ่งนิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วดาววันอินชั่วันอินนะคะไปยกเข่าขึ้นแล้วถอยเข่าแล้วถอยทีนี้เกรงหน้าท้องเอาไว้เราจะบาลานซ์ได้ดีขึ้นเวลายกเข่าขึ้นมาใช้ท้องยกขึ้นมาเซเวนอันทีมาอัพแล้วถอย อัพแล้วถอยเหมือนเดิมแต่เ,เราโฮเขาขวาเอาไว้ขึ้นมาโฮไว้วเราเผาซึ่งอัพอัพอัพเวลายกขึ้นเกรงท้องดีมากดีใช้หน้าท้องล่างนะคะแกนกลางลำตัวของเราถอยซ้ายไปหลงเลาาขึ้นเยอะมมากหลงเลาาขึ้นแกงมากหลงขึ้นหลงสิบวินาทีนะคะเดี๋ยวเราถอยยอ่อ เราเพาสกันเหมือนเดิมเลยลงขึ so really. ้นสองทีสุดท้ายหนึ่งทีสุดท้ายขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวถอยไปใหม่นี่ค่ะถอยลงไปแล้วเพา up down up down up down up ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นยกเข่าขึ y, ้นมาเข่าแล้วถอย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  ขึ้นแล้วใช้ขึ้นใช่ยอะขึ้นใช่ยอดหนึ่งที่สุดท้าย h o ไว้ and pause up down up down up down ชงตัวให้ดิ up down อีก3อีก2และ1และอวางก่อนเลยค่ะอุ้ยเหงื่อเต็มหน้าเลยมาสู่เพลงสำคัญของเราบีบี ใช่ไหมคะผมอยากจะพูดเข้าเพลงแล้วแต่ตอนนี้ยวให้พูดที่หลังได้เพลงนี้เป็นเพลงใหม่เพิ่งปล่อยมาด้วยใช่คผมซิงเกิลที่2องอัลบั้มสองครับผมวันนี้เราจะมาพาบีไปสู่วงการออกกำลังกาย <laughs> วงการยอดนะคะ อ่ะท่อนี้ปล่อยไปก่อนหายใจก่อนนะคะเตรียมใจเดี๋ยวเราเริ่มจาก backward lunge เหมือนเดิมดถอยแล้วกลับค่ะถอยแล้วกลับขึ้นมาเนาะอะ,อะรีแลกซ์ก่อนรีแลกซ์ก่อนเสร็จปุ๊บเกรงได้ทองเตรียมตัวยืนตรงนะคะถอยคักขาไปด้านหลัง2 1แบ็งเวิร์ backward lunge down and up down and up พี่จะบอกจริงนะบีดน้องคือ ออกกำลังกายง่ายมากแล้วมันเพลินดีหลกเราขึ้นหลกแล้วขึ้นสองล่นที่สุดท้ายไม่ต้องขึ้นมาค่ะโพดเอาไว้แล้วพาวส์ดาวดาวดาวตั้งตัวขึ้นตรงหน่อยตั้งตัวขึ้นตรงเรียมหลก opia. ขึ้นหลบขึ้นลหลบขึ้นเอกสี่สี่สองลบหนึ่งสามสามสองสอง,สอง,สง,สองเต็มต้น้ีดรฟฟย,ยกเข่าขึ้นมาด้านหน้าแล้วไปเข่า แล้วช่อยเขา่าแล้วถอยเขา่าแล้วถอยเข่าแล้วถอยดีค่ะอีก4ีทีอีก3ามสอหนึ่งทีสุดท้ายโฮไว้เกรงท้องแอร์อออ,อับเกรงท้องดีดีเพิ่มเพิ่มเพิ่มแปดทีสุดท้ายมาแปดเจ็ดหกห้า แล้วเสร็จปุ๊บขอคิด16ทีโบนัสเค้กสูงไปไฮเค้กไปเฮ้กเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้าสูงเองมาเซ่หุ่เไปสอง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 หนึ่งเฉยซ้ายไปจังอ๋อโอ้ยเพอร์เฟกต์ลงแหลกขึ้น เหมือนเตียมแต่ไม่ได้เตรียมนะ <c oughs> อันนี้สดแล้วขึ้นมาหลกเราขึ้นหลกเลาขึ้นสองทีหนึ่งทีสุดท้ายไม่ต้องขึ้นโฮไว้ตั้งตัวขึ้นตรงแอด์เฟ้าหลกหลงหลกหลงหลกเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะจะรู้สึกเบินบ์นเบินแสบแสบคันคันิดหนึ่งสามสอง ยกเข่ามาด้านหน้าเข่าแล้วถอยหยอ่อนี่แอนถอยนี่แอนถอยนี่แอนลันจ์ขอร์มาโฟร์แล้วล็อกทรีล็อกทูหนึ่งชีสุดท้ายขึ้นมาโฮไว้ยกเข่าขึ้นเข่าอัพอัพอัพ,อพ,อพใช้ท้องล่างเขาเรียกว่าพุงหมาน้อยยกขึ้นมายกรึขึ้นมาอีกแปดอีกเจ็ด อีกหกอีกหอีกสสามบนัสสุดท้ายเค้ิบหกถีไป <Hey. S 1> ค i ก k kick k ค c ก,คกไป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 อเทสุดท้ายแปดเจ็ดหกสี่สาเก่งมากค่ะ้สำเร็จไปบอกน้องนะว่าง่ายมากให้มาทำดู อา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 โคดาวกันก่อนนะคะเหยียดขาไปด้านหน้าเลยเหยียดขากันนิดหนึ่งหายใจเข้านะคะยืดตัวขึ้นสูงหายใจออกค่อยๆ่อยไต่มือไปโน้มไปด้านหน้าเฟร็ปลายเท้าเอาไว้ดีมากช่วงนี้อรันยังไม่เคยเจอเซสชั่นไหนที่หนักเท่าอันนี้ครัรนหล่อเล้ ทุกคนครับมันง่ายมากเลยครับผมท่านทาได้ทุกคนก็ต้องทําได้โหเจ้าค่ะฝึกไปเรื่อยๆมันเต้นอ่ะเดี๋ยวนี้เต้นก็ไม่เหนื่อยแล้วใช่ไหมใช่ใช่ใชเหมือนกันเดี๋ยวนี้พี่ย่อก็ชิลแล้วย่อมาแล้วชิลเล่ะเอาขาขาไว้หน้าขาซ้ายไปด้านหลังนะคะยืดทิปเฟล็กเซอร์กล้ามเนื้องอสะโพกเนาะถ้าเกิดแบบนั่งเยอะๆยกเข่าเยอะๆอะไรเงี้ยเตะขาเยอะๆยืดกล้ามเนื้อ ข้อพับสะโพกไว้ยกก้นมานั่งลงบนส้นเท้าหลักระดกไปเท้าหน้าขึ้นส2และหนึ่งนะคะเปลี่ยนข้างเลยมันเป็นผลของการที่ผมสกิปเล็กเดย์ด้วใช่ไหมแต่ควรนะเล่นก็ต้องเล่นให้ครบส่วนมากผู้ชายจะแบบสกิปเล็กเดยมไม่รู้ทำไมเหมือน <laughs> แต่ผู้หญิงจะชอบมากเล็กเดรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบเหนื่อยมาก <laughs> มันเหมือนไม่ค่อยได้ใช้อะครับใช่ <laughs> ฝ,ฝึกฝึกฝึกดีแหละพูดถึงเพลงหน่อยดีกว่า,าฝากเพลงหน่อยสิเผื่อว่าเพื่อนๆอ,อยากจะไปย่อการจะบอกว่าเป็น, beat น,นบีททีออ่เหมาะกับการควอทแล้วก็เพาสักมากครับฝากหน่อยครับเพลงแรกนะครับ Boss in the Building คือซิงเกิลหนึ่งของอัลบั้มสองนะครับผมมีบีทหนักๆเหมาะกับการเบอร์พีเบอร์พีสุดๆเหมาะกับเอ็กซ์ไซส์แบบใช้เอเนอร์จีเยอะๆแล้วก็เพลงที่สองคือ B B นะครับเป็นซิงเกิลสองของอัลบั้มสอง 2. ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบ ฟังชิวๆเหมาะการที่เรากำลังกายไปแล้วจะได้แบบจิตผ่อนคลายไปด้วยจิตผ่อนคลายตอนนี้จิตผ่อนคลายเนาะมากเลยครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณอรันมากเลยนะคะขอบคุณพี่มาก <มา S 1> คมาเยี่ยมเยียนเซชแล้วก็มาเวิร์กเอ้าท์กับพี่นะคะแล้วก็ฝากทั้งสองเพลงของน้องด้วยนะคะไปฟังกันเยอะๆเนาะแล้วก็ออกกำลังกายกันไปด้วยนะคะสำหรับสน,นุนให้ทุกคนออกกำลังกายนะจ๊ะวันนี้เราไปก่อนมาครับมาอีกนะ <laughs> ไม่ตอบผมจะไม่ทำ <laughs> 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 เก่งมากเก่งมากผมจะบอกว่าอลังขาสั่นตั้งแต่บอสในเดอะบิลดิ้งแล้วอะมันมีท่าที่เรามีพอยซิ่งป้ะพรที่พอยซิ่งแบบพีฮุกอะแล้วเราจะแบบพอยซิ่งไปจนถึงฮุกแล้วค่อยทำเบอร์บี้อะโอ้โหพอยซิ่งอันนั้นคือแบบดีค่ะแต่เพลยมันเหมาะกับการพอยซิพี่คิดท่าอื่นไม่ได้จริงๆขอโทษทีไม่แต่แบบผมว่าท่าดีแล้วแต่ว่าอลันนี่แหละไปฝึกไปฝึกเผื่อวันไหนแบบเอออยากจะเล่นขาก็อทบอดี้เวทอเลย แต่คือแบบถ้ามีกล้องซูมอะแล้วซูมไปที่ขาลันอะมันแบบอย่างเงี้ย <c oughs> มันอย่างงี้อยู่อะเ <c oughs> ช็คมันเช็คแปลว่าดีชาเลนจ์ดีชาเลนจ์มากโห <c oughs> ประทับใจอะ <c oughs> ยิ่งตอนแบบไอ้ก้อนสองอะที่ที่มันมีคอซิ่งไปเรื่อยๆที่แบบนานก,กว่าเดิมอันนั้นหนักกว่าเดิมเพราะมันแบบมันโดนขาขครงเดียวอ๋ออีอีเพลงสองใช่ไหม <c oughs> ใช่ครับแล้วก็ที่ที่เราเข่าขึ้นมาแล้วก็ <c oughs> ไปข้างหลังดีดอันนั้นก็ <laughs> ผมเลยดูตัวเองเลยอะรีวิวจากผู้ใช้จริงว่ะแต่รู้สึกโดนมากเลยอะ no, พี่พีแบบว่ารู้สึกแบบล้วนคือออกเสร็จแล้วฟินเลยนะมันแบบมัรู้สึกว่าแบบมันได้สิบห้านาทีแปบ๊บเดียวแต่แบบพอน้องเขาเข้าใจบีดเป็นนักเต้นอะมันไกลง่ายมากเลยอะเล่งเทคนิคขาก็อีกเรื่องหนึ่งไม่แต่พี่ดูท่าตลอดถูกต้องไงไม่ถ้าถ้าไม่ถูกก็ก็แก้แล้วอันนี้ถูกหมดทำไม่ดีค่ะให้คะแนนเต็มคร่ะ